อันเพื่อนดีมีหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยา เหมือนเกลือดีมีน้อยด้อยราคา ยังดีกว่าน้ำเค็มเต็มทะเล คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล คบคนชั่วพาตัวให้มืดมน คบคนดีพาตนให้พ้นภัย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความมีมิตรดี เพื่อนดี สหายดี สังคมสิ่งแวดล้อมที่ดี เป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของพรหมจรรย์ ความมีมิตรดี ก็จะทำให้เรามีความสุข มีความเจริญ ความมีมิตรชั่ว มิตรพาล มีแต่จะทำให้เราเป็นทุกข์ ทำให้เราไม่เจริญ คบคนเช่นใดก็เป็นคนเช่นนั้น คบคนดีเราก็เป็นคนดี คบคนพาลเราก็เป็นคนพาล